นี่ทุกคนอยากรู้กันไหม พระท่านสวดอะไรในงานศพ สวัสดีค่ะวิจัย Channel Point of View ค่ะ เชื่อว่าเราเติบโตกันมาขนาดนี้เนี่ยนะคะ เราน่าจะเคยไปงานศพกันมาสักอย่างน้อยหนึ่งหรือสองงานแหละ ซึ่งเวลาที่เราไปงานศพเนี่ย อีเวนท์ที่สำคัญที่สุดในงานศพก็ต้องเป็น ไม่ใช่การรับเบรกถ่ายรูปแล้วกลับบ้านค่ะทุกคน แต่คือการฟังพระสวดใช่ไหมคะ เวลาเราไปเราก็ต้องไปให้ทันพระสวดคำถามคือเวลาที่เราไปนั่งฟังเนี่ย เราก็ฟังไม่ออกหรอกท่านก็สวดไปกุศลธรรมาอกุศลธรรมา แล้วก็ไปยาวยาวยาวเลย คำถามที่ส่วนตัววิวสงสัยมาตั้งนานละ สงสัยมาตั้งแต่เด็กแล้วก็คือ เอ๊ะ ที่พระท่านสวดสวดเนี่ย ท่านสวดอะไรหมายความว่ายังไง แล้วสวดไปทำไมที่เขาบอกว่าสวดให้คนเป็นฟังไม่ใช่สวดให้คนตายฟังเนี่ยสรุปจริงหรือเปล่า วันนี้วิวก็เลยเก็บรวบรวมมาเล่าให้ทุกคนฟังแล้วค่ะ ถ้าพร้อมจะฟังเรื่องราวที่ทั้งสนุกและได้สาระกันแล้วก็ไปฟังกันเลยค่ะ เอาจริงๆนะทุกคนการทำคลิปบอกว่าพระสวดอะไรในงานศพเนี่ยควรจะเป็นคลิปที่ง่ายๆ basic และ simple ที่สุดเลยค่ะ ก็คือเริ่มจากการเอาภาษาบาลีมาตั้งใช่ไหมคะ แล้วก็แปลอ่ะจากภาษาบาลีเนี่ยนะคะคำนี้แปลว่าแบบนี้นี่แหละค่ะคือเนื้อหาที่พระท่านสวด กุศลธรรมาแปลว่าอะไรอกุศลธรรมาแปลว่าอะไรใช่ค่ะทุกคนนั่นคือแผนแรกที่วิวตั้งใจจะทำเพราะส่วนตัววิวเนี่ยนะคลิปเนี้ยไม่ใช่คลิปที่วิวเพิ่งจะคิดว่าอ่ะจะเล่าคลิปนี้เป็นคลิปที่วิวเคยคิดจะเล่ามาตั้งแต่เมื่อ สองสาม ปีที่แล้วแล้วค่ะประเด็นคือเรื่องคำแปลของบทสวดในงานศพเนี่ยหาไม่ยากทุกคน search Google ไปเดี๋ยวเราก็เจอและมีเว็บนั้นเว็บนี้แปลเต็มไปหมดเลยวิวก็ search เหมือนทุกคนนั่นแหละ search ขึ้นมาปึ้งเปิดคำแปลขึ้นมาบอกเลยว่าตีลังกาอ่านยังไม่เข้าใจเลยทุกคนว่าแปลว่าอะไรอ่ะคืออ่านแล้วก็งงอ่านแล้วแบบไม่สามารถจับใจความไม่สามารถตีความอะไรได้เลยนะคะใครไม่เชื่อยกตัวอย่างให้ฟังบทเนี่ยบทแรกท่อนแรกเนี่ยนะคะขอไม่อ่านเต็มๆกุศลธรรมากุศลธรรมาอัพยากตาธรรมากัตตเมธรรมากุศลาเนี่ยเขาแปลว่าธรรมทั้งหลายที่เป็นกุศลธรรมทั้งหลายที่เป็นอกุศลธรรมทั้งหลายที่เป็นอัพยากฤตธรรมเหล่าไหนเป็นกุศลเนี่ยตีลังกาแปลภาษาไทยอีกทียังไม่เข้าใจทุกคนว่าฮะที่สวดไปเนี่ยนี่แปลแล้วเหรอยังไม่เข้าใจอะไรเลยดังนั้นวิวก็เลยเก็บคอนเซปต์ของคลิปนี้เอาไว้ดองไว้นานมากเลยนะกว่าจะไปค่อยๆแงะมันออกมาแล้วก็เอามาเล่าให้ทุกคนฟังในวันนี้นี่แหละซึ่งตอนนี้แงะออกเรียบร้อยแล้วสิ่งที่วิวแงะมาได้ก็คือเราต้องอย่าเพิ่งไปแปลตรงนั้นทุกคนอย่าเพิ่งใจร้อนอย่าเพิ่งกระโดดเข้าไปที่คำแปลเลยเพราะว่าแปลไปก็แปลไม่ออกค่ะแต่เราต้องมารู้จักบทนี้ก่อนเริ่มจากอย่างแรกเลยไปฟังก่อนเลยว่าแล้วที่สวดๆกันมาทุกวันนี้มันเริ่มขึ้นมาได้ยังไงแล้วทำไมถึงกลายมาเป็นบทนี้เนี่ยนะคะในสมัยที่ไทยเราเนี่ยรับอิทธิพลทางพุทธศาสนาเข้ามาแล้วแน่นอนว่าสิ่งหนึ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือมีการสวดศพเนี่ยเข้าไปอยู่ในพิธีศพนะคะซึ่งการสวดเนี่ยนะคะก็เหมือนกับคลิปที่เราเคยเล่าๆไปนี่แหละมันไม่ใช่การร่ายมนต์หรือการแบบเอ่ยคำวิเศษเพื่อให้เกิดพลังพิเศษอะไรหรอกค่ะการสวดนี่ก็คือการถ่ายทอดคำสอนของพระพุทธเจ้าหรือว่าการถ่ายทอดคัมภีร์บางอย่างเพราะว่าในสมัยโบราณเนี่ยมันไม่ได้มีการจดบันทึกไงดังนั้น สมมติพระพุทธเจ้าพูดอะไรสักอย่างหนึ่งขึ้นมา พระสงฆ์อยากจะให้คนเนี่ยได้รู้ว่าพระพุทธเจ้าพูดอะไร ก็ต้องทวนคำที่พระพุทธเจ้าพูดเนี่ยให้คนฟังใช่ไหมคะ หรือในบรรดาพระสงฆ์กันเองในบรรดาสาวกผู้ที่นับถือศาสนาพุทธกันเอง อยากจะจดจำสิ่งที่พระพุทธเจ้าพูด ก็อาจจะมาสวดพร้อมๆกัน เพื่อทบทวนว่าอ่ะนี่เราพูดเหมือนกันหรือเปล่า เหมือนกับที่พระพุทธเจ้าเคยกล่าวไว้หรือเปล่า นี่คือคอนเซปต์ของการสวด ดังนั้นจริงๆแล้วบทสวดทั้งหลายเนี่ยมันไม่ใช่เวทมนต์มันไม่ใช่อะไรค่ะ แต่มันคือข้อความต่างๆที่มีการถ่ายทอดต่อๆกันมานี่แหละ แต่ว่าในยุคสมัยต่อมาเนี่ยเรื่องการสวดเรื่องการอะไรมันก็เข้ามาอยู่ในพิธีกรรมมากขึ้น อาจจะเป็นการแบบอ่ะกล่าวคำที่เป็นมงคล กล่าวคำที่พระพุทธเจ้าสอน เพื่อให้คนในพิธีได้ฟัง อย่างไรก็ตามค่ะ เมื่อพุทธศาสนากระจายไปตามที่ต่างๆมากขึ้นภาษาที่พวกเราใช้กันเนี่ยก็ไม่ใช่ภาษาเดียวกับในบทสวดละ เพราะว่าในบทสวดเนี่ยเขาก็ต้องสวดตามภาษาบาลีใช่ไหม เพื่อคงคำสอนของพระพุทธเจ้าหรือคำพูดของพระพุทธเจ้าให้ตรงกับต้นฉบับมากที่สุด ในขณะที่พวกเราเราทั้งหลายอาจจะไม่ได้เข้าใจภาษาบาลีแล้ว ดังนั้นคอนเซปต์มันก็เลยอาจจะเปลี่ยนไปเป็นว่าอ่ะก็สวดให้เป็นมงคล คือรู้แหละว่าคำที่พูดเนี่ยเป็นมงคล แต่เราอาจจะไม่ได้จำเป็นจะต้องฟังออกนะคะ ใดๆก็ตามในยุคสมัยที่พุทธศาสนาเข้ามาในดินแดนบริเวณที่เป็นประเทศไทยปัจจุบันแล้ว เข้ามามีอิทธิพลต่อพิธีศพของไทยแล้วเนี่ยนะ แน่นอนว่าเขาก็ต้องมีการสวดมีการพูดคำมงคลเหล่านี้เข้ามาอยู่ในพิธีศพเช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งในสมัยก่อนเลยเนี่ยนะคะ บทที่เขาใช้สวดกันในพิธีศพเนี่ยจะไม่ใช่บทแบบที่เราได้ยินทุกวันนี้แบบเป็นกุศลธรรมากุศลธรรมานะ แต่จะเป็นบทสวดพระมาลัยค่ะ ก็จะเป็นเรื่องเล่าของพระรูปหนึ่งชื่อพระมาลัยที่มีโอกาสได้ไปเยี่ยมสวรรค์ไปเยี่ยมนรกในนั้นเนี่ยก็จะเป็นคำสอนใช่ไหมบอกว่าอ่ะเนี่ยที่ไปเยี่ยมสวรรค์ชั้นนี้คนนี้ทำดีแบบนี้ก็เลยได้ไปสวรรค์แบบนี้ คนนี้ทำชั่วแบบนี้เลยไปนรกชั้นนั้นชั้นนี้ชั้นนู้นนะคะ พูดง่ายๆบทสวดพระมาลัยเนี่ยเป็นบทสวดที่เล่าเรื่องกฎแห่งกรรม เรื่องการทำความดีเรื่องการเวียนว่ายตายเกิดค่ะ ซึ่งในสมัยก่อนเนี่ยนะคะบทสวดพระมาลัยเนี่ยเป็นบทสวดที่เขาไม่ได้เอาไว้สวดในงานศพด้วยแต่ว่าเอาไว้สวดในงานแต่งงาน คือการแต่งงานของไทยสมัยโบราณเนี่ย ผู้หญิงกับผู้ชายไม่ใช่ว่าแต่งงานกันวันนี้เข้าหอกันวันนี้ ไม่ เขาจะต้องมีการทำพิธีแต่งงาน เสร็จแล้วต้องทิ้งเวลาไว้หลายวัน ให้ผู้ชายเนี่ยไปเฝ้าหอคนเดียวก่อน แล้วพอถึงเวลาค่อยเอาผู้หญิงมาส่งเข้าหออีกทีนึง ทีเนี้ยในระหว่างที่ผู้ชายเฝ้าหออยู่เนี่ย ก็จะมีการสวดพระมาลัยให้ฟัง เพื่อที่ว่าจะได้สอนให้รู้ว่า เออเนี่ยจะแต่งงานแล้วนะ เธอต้องเป็นคนดี เธอต้องรู้เรื่องกฎแห่งกรรมนู่นนี่นั่นนะคะทีเนี้ยด้วยความที่เรื่องพระมาลัยเนี่ย เรื่องเนี้ยสอนเรื่องกฎแห่งกรรม สอนเรื่องการให้เป็นคนดีเวียนว่ายตายเกิดอะไรต่างๆ มันก็เลยมีคนเนี่ยเอาบทสวดนี้มาสวดในงานศพด้วย เพื่อที่ว่าก็จะได้อบรมศีลธรรมให้แก่ผู้ฟังทั้งหลายค่ะ ประเด็นคือถามว่าสวดตอนไหน ก็คล้ายๆกับอารมณ์เจ้าบ่าวเฝ้าหอนั่นแหละ สมัยโบราณเนี่ยนะคะ ในงานศพของไทยเนี่ย เขาต้องมีการอยู่เฝ้าศพกันข้ามคืนค่ะ ซึ่งบางทีเขาก็จะเรียกว่าอยู่เป็นเพื่อนศพ ทีนี้อยู่เป็นเพื่อนศพเนี่ยก็อาจจะเหงา เขาก็เลยมาสวดพระมาลัยให้ฟัง เพื่อที่ว่าอาจจะได้ฟังไปเพลินๆระหว่างอยู่เป็นเพื่อนศพ แล้วก็ได้รู้เรื่องบาปบุญคุณโทษ รู้เรื่องกฎแห่งกรรม รู้เรื่องการเวียนว่ายตายเกิดด้วย แล้วก็จะได้เป็นการปลอบประโลมเจ้าภาพด้วยว่ามันก็เป็นไปตามกฎแห่งกรรม มันก็เป็นไปตามวัฏฏะสงสารนะ ซึ่งในสมัยก่อนเนี่ยนะคะ เขาก็จะสวดกันตั้งแต่เวลากลางคืนเนี่ยข้ามไปยันเช้าเลยเพื่อสวดเป็นเพื่อนให้กับคนที่อยู่เป็นเพื่อนศพนั่นเองค่ะซึ่งแต่เดิมเนี่ยนะการสวดพระมาลัยเนี่ยเขาก็จะใช้พระสี่รูปในการสวดค่ะ ก็สวดไปเรื่อยๆเป็นทำนองสรพัญญะเหมือนกับที่เราสวดมนต์นี่แหละ ประเด็นคือคนไทยเราเป็นคนรักสนุกค่ะทุกคน ดังนั้นสวดไปสวดมาสวดพระมาลัยกันไปเรื่อยๆ สวดข้ามคืน ฟังไปฟังมาเรื่องศีลธรรมฟังกันมากี่งานละ เบื่อ หรือบางทีเนี่ยสวดเรื่องการเวียนว่ายตายเกิดอาจจะแบบเศร้าเกินไปสำหรับเจ้าภาพนะคะ ดังนั้นเวลาผ่านไปค่ะ คนไทยเราก็ดัดแปลงเลย สวดพระมาลัยให้สนุกขึ้นก็คือแทนที่จะให้พระสวดล้วนๆเหมือนเดิมเนี่ยนะ ก็เอาคนธรรมดานี่แหละฆราวาสเนี่ยมาสวด แล้วก็สวดล้อเลียนพระมาลัยแบบที่พระสวด แต่ว่าเติมเนื้อหาให้มันสนุกสนานขึ้น ใส่ทำนองให้มันสนุกสนาน คือจริงๆการสวดแบบไทยเนี่ยไม่ได้มีทำนองเดียวเนาะ เขามีทำนองหลากหลาย บางทีเขาก็ไปเลือกใช้ทำนองอื่นที่มันเร็วขึ้นบ้าง มีการแบบเบิ้ลจังหวะบ้างอะไรบ้าง พูดง่ายๆคือคนไทยเรารีมิกซ์บทสวดมนต์พระมาลัยเรียบร้อยแล้วนะคะซึ่งการสวดพระมาลัยแบบรีมิกซ์โดยคนธรรมดาที่ไม่ใช่พระเนี่ยนะคะ เขาจะเรียกว่าการสวดคฤหัสถ์หรือว่าฆราวาสออกฉากค่ะ พอเป็นการสวดคฤหัสถ์เนี่ยเพื่อความมันเพื่อความรีมิกซ์เนี่ยนะคะ บางทีเขาก็ไม่ได้สวดเปล่าๆ เขาก็จะเริ่มมีการเอาเครื่องดนตรีเนี่ยเข้ามาผสมปนเปไปด้วย มีฉิ่งมีขลุ่ยมีลำมะนาดให้จังหวะกันเพลินบางทีก็ใช้จังหวะบิ้วให้เศร้ากว่าปกติ บางทีก็ใช้จังหวะเร้าให้เพลินขึ้นมากว่าปกติ สวดกันไปสวดกันมามีแค่จังหวะมีแค่ sound effect อาจจะไม่พอ บางทีก็มีการแต่งตัวตามเรื่องที่สวดไปด้วยนะคะ ก็คือคอนเซปต์เหมือน Point of View เลยอะ ตอนแรกๆเล่าเฉยๆ สักพักใส่ sound effect สักพักแต่งตัวตาม เนี่ยการสวดพระมาลัยสมัยโบราณเขาก็เต็มรูปแบบแบบนี้นะคะ บางทีไม่พออีกค่ะ ไหนๆก็สวดแล้ว คนไทยเราอะเวลาแต่งกลงแต่งกลอนโดยเฉพาะพวกชาวบ้านกลอนพื้นบ้านทั้งหลายเนี่ยนะ เราจะสังเกตง่ายๆเลยว่าเขาจะต้องแทรกมุกตลกเข้าไปด้วย ใช่ สวดพระมาลัย สวดไปสักพักเริ่มเบื่อก็ใส่มุกตลกเข้าไป ซึ่งมุกตลกสไตล์ไทยโดยเฉพาะพื้นบ้านเนี่ยนะคะ มุกตลกที่ฮอตฮิตที่สุดก็คือมุกสองแง่สามง่ามค่ะ ประเด็นก็คือคนที่สวดเนี่ยบางทีก็ไม่ใช่คนธรรมดาอย่างเดียวไง บางทีพระก็มาสวดด้วย เห็นฆราวาสสวดแบบนี้ บางทีพระก็สวดตามไปด้วย ก็เล่นกันเฮฮาสนุกกันมายาวๆเลย จนถึงช่วงแบบต้นกรุงรัตนโกสินทร์นะคะ หลังกรุงแตกไปหลังกรุงธนบุรีอะไรไป ช่วงกรุงรัตนโกสินทร์เนี่ยเรามีการจัดระเบียบอะไรหลายต่อหลายอย่าง ซึ่งก็รวมไปถึงเรื่องของศาสนาด้วยที่ต้องมีการจัดระเบียบกันว่า เอ้ย อันนี้โอเค อันนี้ไม่โอเค ดังนั้นเนี่ยนะคะ สิ่งหนึ่งเลยที่โดนแบนในยุคนั้นก็คือการสวดคฤหัสถ์นี่แหละ ซึ่งปรากฏอยู่ในกฎหมายสงฆ์ในสมัยรัชกาลที่หนึ่ง เลิกให้เลิกสวดบทพระมาลัยแบบเป็น ตลกเฮฮากันไปได้แล้วมันดูแบบว่าไม่โอเคเลยเพราะว่าบางทีพระเนี่ยเวลามาสวดด้วยก็เพลินไปกับชาวบ้านชาวบ้านสวดไปกินไปพระก็ไปฉันด้วยซึ่งตอนสวดคือตอนกลางคืนอย่างเงี้ยมันก็ดูไม่ดีอะไรไม่ดีก็เลยมีการแบนกันเกิดขึ้นนะคะในนั้นก็เลยเขียนบอกไว้ว่าเจ้าภาพอย่านิมนต์มาสวดพระมาลัยเลยให้นิมนต์สวดแต่พระอภิธรรมจะดีกว่าแล้วเวลาสวดเนี่ยก็ให้สวดไปแบบปกติอย่าร้องเป็นลำนำแขกจีนฝรั่งยวนเลยเวลาจะเสิร์ฟน้ำคนสวดเนี่ยนะให้เสิร์ฟแค่น้ำอัฐบาลคือน้ำแปดอย่างที่พระสามารถฉันได้ในยามวิกาลนะคะอย่าไปเสิร์ฟอะไรที่เป็นแบบสาคูแกงบวชอย่างเงี้ยนี่ก็คือกฎหมายที่ออกมาในสมัยรัชกาลที่หนึ่งค่ะดังนั้นหลังจากสมัยรัชกาลที่หนึ่งมาเนี่ยการสวดพระมาลัยในงานศพก็ค่อยๆน้อยลงน้อยลงแล้วก็หันไปสวดแบบที่ปัจจุบันนี้เราสวดมากขึ้นอ่ะทีเนี้ยทั้งหมดที่ผ่านมาที่วิวเล่าไปนั่นคือการเกริ่นค่ะทุกคนคำถามตอนนี้ก็คือแล้วที่บอกว่าสวดแบบปัจจุบันน่ะพระท่านสวดอะไรล่ะเวลาเราไปงานศพเนี่ยเราเคยได้ยินคำว่าสวดพระอภิธรรมสวดอภิธรรมกันใช่ไหมใช่ค่ะถ้าจะให้ตอบแบบง่ายๆสุดๆเลยนะว่าแล้วในงานศพพระท่านสวดอะไรก็ตอบได้คำเดียวจบเลยคือพระท่านสวดพระอภิธรรมหรือว่าสวดอภิธรรมนี่แหละค่ะก็สวดแบบที่กฎหมายสมัยรหนึ่งกำหนดให้สวดนั่นแหละ ซึ่งจริงๆเราไม่ได้เพิ่งจะเริ่มสวดสมัยรหนึ่งด้วยนะแต่ว่าสวดมาตั้งแต่สมัยอยุธยาแล้วแต่อาจจะไม่ได้ฮอตฮิตอะไรสักเท่าไหร่นะคะเพิ่งจะมาฮิตกันตอนที่มีการห้ามสวดพระมาลัยค่ะคำถามคือแล้วบทอภิธรรมที่สมัยรหนึ่งบอกให้เราสวดเนี่ยคืออะไรใช่บทเดียวกับกุศลธรรมากุศลธรรมาที่เราแปลไม่ออกไหมคำว่าพระอภิธรรมเนี่ยนะจริงๆเราในฐานะชาวพุทธเราต้องค่อนข้างคุ้นกับคำนี้กันนะคะอาจจะแปลไม่ออกแต่ควรจะได้ยินผ่านหูมาบ้างเพราะว่านี่คือหนึ่งในสามปิฎกของพระไตรปิฎกค่ะเวลาเราพูดถึงพระไตรปิฎกเราก็จะรู้ว่าอ่ะแปลว่าตะกร้าสามใบใช่ไหมเพราะว่าพระไตรปิฎกแบ่งออกเป็นสามหมวดด้วยกันหมวดแรกคือพระวินัยปิฎกข้อนี้ไม่ยากเพราะว่าก็คือพระวินัยต่างๆอะไรที่พระภิกษุและพระภิกษุณีทำได้ทำไม่ได้ก็จะอยู่ในหมวดนี้ใช่ไหมคะส่วนตะกร้าใบถัดไปก็คือพระสุตตันตปิฎกก็จะเป็นพระสูตรว่าด้วยเรื่องพระธรรมเทศนาของพระโคตมะพุทธเจ้าแล้วก็พระอรหันตสาวกแสดงแก่ใครบ้างอะไรบ้างว่ากันไปก็จะคุ้นๆเหมือนกับที่เราฟังคำสอนพระพุทธเจ้าหรืออ่านชาดกหรืออะไรต่างๆนี่แหละเวลาพูดเขาก็จะพูดประมาณว่าเมื่อครั้งพระพุทธเจ้าเสด็จไปที่นั้นที่นี้ได้เจอกับคนนั้นมีเหตุนี้ก็เลยได้ตรัสว่าแบบนี้เล่าแบบนี้เป็นคำสอนแบบนี้ก็จะมีทั้งเป็นร้อยแก้วแล้วก็ร้อยกรองส่วนใหญ่ก็จะมีตัวอย่างมีตัวละครมีเหตุการณ์มีสถานที่ประกอบไปด้วยและหมวดสุดท้ายค่ะก็คือพระอภิธรรมปิฎกนี่แหละซึ่งเป็นธรรมะขั้นสูงว่าด้วยหลักวิชาการล้วนๆไม่อ้างอิงสถานการณ์ไม่อ้างอิงบุคคลพูดง่ายๆคืออันเนี้ยคือคัมภีร์ปรัชญาแบบปรัชญาเข้มๆปรัชญาจ๋าๆของศาสนาพุทธเลยและในพระอภิธรรมปิฎกเองเนี่ยนะคะก็แบ่งออกเป็นทั้งหมด สี่หมื่นสองพัน พระธรรมขันธ์ใน สี่หมื่นสองพัน พระธรรมขันธ์เนี่ยก็จะมีหมวดหมู่จัดออกเป็นทั้งหมดเจ็ดหมวดหมู่ด้วยกันเรียกว่าพระอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์นะคะก็ตามชื่อที่วิวขึ้นให้ดูอยู่ตอนนี้นี่แหละใจความสำคัญของพระอภิธรรมเนี่ยนะก็จะว่าด้วย ธรรมชาติทั้งสี่ได้แก่จิตเจตสิกรูปแล้วก็นิพพาน ประมาณว่าในทางอภิธรรมเนี่ยตัวเราไม่มีนั่นก็ไม่มีนี่ก็ไม่มีไม่มีอะไรจริงเลยเหมือนที่เราเคยฟังปรัชญาพุทธจ๋าๆกันนี่แหละเช่นที่เราเรียกว่าวิวที่เราเรียกว่า point of view เป็นสิ่งสมมุติขึ้นมาเฉยๆเพื่อที่จะบอกว่าสุดท้ายแล้วทุกสิ่งก็เป็นเรื่องสมมุติเฉยๆดังนั้นเราจึงควรไปสู่นิพพานนั่นคือจุดมุ่งหมายสูงสุดของคนที่นับถือศาสนาพุทธเรียกได้ว่าพระอภิธรรมเนี่ยคือหัวใจของคำสอนในศาสนาพุทธค่ะดังนั้นสมัยก่อนเวลาที่เขาจะสวดอะไรกันเนี่ยเขาก็มักจะสวดพระอภิธรรมกันเพราะว่าถือว่าเป็นมงคลไงถือว่าเป็นการทบทวนหัวใจของศาสนาพุทธเราเป็นคนพุทธถ้าเราจะทบทวนอะไรสักอย่างในศาสนาพุทธเราก็ควรจะทบทวนหัวใจของศาสนาคือนึกภาพว่าถ้าเราฟังออกแปลออกนี่คือการทบทวนว่าอ๋อศาสนาพุทธสอนไว้ว่าอย่างนี้เราควรจะจดจำไว้ว่าศาสนาพุทธสอนว่าแบบนี้สุดท้ายแล้วไม่มีอะไรจริงเลยเราควรจะไปนิพพานซึ่งพระอภิธรรมเนี่ยตามความเชื่อก็คือบทที่พระพุทธเจ้านี่เสด็จขึ้นไปโปรดพระพุทธมารดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ก็โปรดด้วยบทพระอภิธรรมเวลาพระท่านสวดในงานศพเนี่ยจริงๆก็คือพระท่านสวดพระอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์นี้นี่แหละซึ่งบางทีสมัยก่อนเนี่ยท่านไม่ได้สวดด้วยนะท่านอ่านเลยนะคะเราจะเห็นหลักฐานอยู่ในงานพระราชพิธีค่ะเวลาเราดูพระราชพิธีเราจะเห็นภาพของพระสี่รูปที่นั่งล้อมวงหันหน้าเข้าหากันตรงนั้นอาจจะเรียกว่าพิธีสดับปกรณ์ซึ่งมีคนวิเคราะห์เอาไว้ว่าเพี้ยนมาจากคำว่าสัตตปกรณ์อีกทีนึงนะคะสัตตะแปลว่าเจ็ดปกรณ์แปลว่าคัมภีร์ที่เราเห็นเป็นภาพพระพิธีธรรมสี่รูปนั่งหันหน้าเข้าหากันล้อมวงบนเตียงสวดก็คือการสวดพระอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์นี่แหละค่ะแต่ถ้าเราฟังงานหลวงโดยเฉพาะช่วงนี้เนี่ยนะเราจะสังเกตว่าเอ๊ะท่านสวดคนละบทกับเรานี่นาแล้วก็เหมือนจะสวดยาวกว่าด้วยนะคะพิธีหลวงเนี่ยหนึ่งเลยคือทำนองไม่เหมือนหรือบางทีใครไปวัดบางวัดเช่นวัดสะเกตก็จะเห็นว่าทำนองจะไม่เหมือนกับวัดอื่นนะนะนอกจากเรื่องทำนองแล้วเนี่ยนะคะสาเหตุที่ไม่เหมือนแล้วก็ยาวกว่าเวลาที่พวกเราไปฟังสวดของประชาชนทั่วไปเนี่ยก็เพราะว่าท่านสวดพระอภิธรรมแบบพระอภิธรรมจริงๆบทยาวนะคะในขณะที่พวกเราในฐานะชาวบ้านทั่วไปเนี่ยจะนั่งฟังสวดเจ็ดคัมภีร์นี่คือไม่ไหวนะดังนั้นตามสไตล์คนไทยค่ะพวกเรานิยมการย่อกันนะคะพวกเราไม่ชอบพูดอะไรยาวๆพวกเราไม่ชอบฟังอะไรยาวๆอย่างบทสวดมนต์ต่างๆเนี่ยนี่เป็นตัวอย่างที่ดีมากว่าย่อกันเป็นประจำเช่นบทสวดพุทธคุณอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนที่เราเคยสวดสวดกันเนี่ยก็มีคนย่อมาแล้วเป็นคาถาหัวใจพุทธคุณใช่ไหมเอาคำแรกมาต่อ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 กันเหลือแค่อสังวิสุโลปุสะภุพะที่คนชอบมาสักกันแบบที่วิวเล่านี่แหละเช่นเดียวกันค่ะพระอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์เนี่ยบางคนสวดเต็มๆไม่ไหวก็เอามาย่อเหลือเป็นคาถาหัวใจพระอภิธรรมเหลือแค่สังวิทาปุกยปะทีเนี้ยประเด็นก็คือพิธีของชาวบ้านเนี่ยต่อให้เขาไม่สวดพระอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์ยาวเท่าของหลวงแต่จะสวดแค่เจ็ดคำแล้วจบเลยพระกลับเลยก็ก็เกินไปนิดนึงเขาก็เลยเลือกสวดอีกอย่างหนึ่งก็คือการสวดมาติกานั่นเองค่ะทุกคนและบทมาติกานี่แหละค่ะก็คือบทที่เราได้ยินกันเวลาเราฟังพระสวดในงานศพนะคะคำถามคือแล้วบทมาติกาคืออะไรเมื่อกี้ยังบอกว่าสวดอภิธรรมอยู่เลยมาติกาเนี่ยนะคะแปลว่าแม่บทค่ะหมายถึงตอนขึ้นต้นของคัมภีร์แต่ละคัมภีร์คือเวลาที่เราไปอ่านพระอภิธรรมหรือเอาจริงๆไปอ่านคัมภีร์พุทธจำนวนมากเนี่ยนะ คัมภีร์สมัยโบราณเนี่ยนะคะเขามีวิธีเขียนให้เข้าใจง่ายในรูปแบบสมัยที่ยังไม่ได้มีการจัดหน้าแบบเราทุกวันนี้คือก่อนที่เขาจะเข้าเนื้อหาที่แบบเป็นการอธิบายละเอียดเนี่ยตอนต้นคัมภีร์เขามักจะย่อกันไว้ก่อนค่ะว่าอ่ะในเล่มนี้เนี่ยนะเราจะพูดถึงหัวข้ออะไรบ้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แต่อาจจะไม่ได้ list มาเป็นแบบตัวเลขตัวเลขนะก็คือเอาชื่อหัวข้อเนี่ยแปะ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 ติดกันไว้ก่อนจากนั้นค่อยเข้าเนื้อหานะคะว่าอ่ะแล้วแต่ละหัวข้อที่เราพูดถึงตอนต้นเนี่ยนะมีคำอธิบายว่ายังไงสาธยายไปยาวๆถ้าพูดภาษาชาวบ้านก็คือคัมภีร์แต่ละคัมภีร์เนี่ยเขาเหมือนจะมีสารบัญอยู่ข้างหน้าไว้ก่อนว่าอ่ามีเนื้อหามีหัวข้ออะไรบ้างอยู่ในหนังสือเล่มนี้นะซึ่งมาติกาก็คือสิ่งนั้นค่ะพูดเป็นภาษาชาวบ้านที่เข้าใจง่ายที่สุดเลยคือทุกวันนี้เวลาพระสงฆ์สวดเนี่ยสวดแค่มาติกาแปลว่าไม่ได้สวดเนื้อหาในหนังสือแต่สวดแค่ในสารบัญว่าหัวข้อในสารบัญเนี่ยแต่ละหัวข้อมีอะไรบ้างไล่ไปที่สารบัญของแต่ละคัมภีร์ให้ครบทั้งหมดเจ็ดเล่มก็แปลว่าอาจจะไม่ได้สวดเนื้อหาทั้งหมดอย่างน้อยพูดชื่อหัวข้อของทุกคัมภีร์ครบแล้วนะคะแต่แค่ไม่ได้ลงรายละเอียดนั่นเองค่ะนี่แหละค่ะก็คือสาเหตุที่ทำให้เวลาเราแปลออกมาแล้วเนี่ยข้อความไม่ประติดประต่อข้อความไม่ต่อเนื่องอ่านแล้วงงกว่าเดิมก็เพราะว่ามันเป็นแค่การแปลหัวข้อต่อต่อต่อกันนั่นเองค่ะทุกคนและทั้งหมดนี้นะคะก็น่าจะตอบคำถามทุกคนได้ว่าสรุปแล้วพระท่านสวดอะไรในงานศพค่ะก็หวังทุกคนจะชอบกันนะคะถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้วิวแล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันค่ะแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะเชื่อว่ามีคนที่รู้เกี่ยวกับพระอภิธรรมดีกว่าวิวเยอะมากๆดูคลิปวิดีโอนี้อยู่จำนวนหนึ่งเลยนะคะถ้าสมมติว่ามีจุดไหนที่วิวพูดไปแล้วรู้สึกว่าเอ้ยตรงนี้อยากเสริมอยากให้ข้อมูลเพิ่มเติมวิวยินดีมากๆเลยนะคะคอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยอย่าลืมมาแบ่งปันข้อมูลแบ่งปันความรู้กันค่ะวันนี้ลาไปก่อนแล้วกันนะคะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ